อย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอาลัย ทั้งหวานชื่นขื่นขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมา เหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหวนกลับคืนมา อย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่สิมีบอ มันเป็นสิมับสบอจังน้อยนี้ว่าซั่น เพียงบอกว่าไม่พึงคำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอะสังหิรังอะสังกุปปังตังวิทรามนพลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน พึงพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ คำนี้มีความหมายลึกซึ้ง อะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า มันเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ ธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเรียกว่าธรรม